ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว เปิดเผยถึงผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลก หรือ Time Higher Education Impact Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ใช้วัดความสำเร็จของมหาวิทยาลัยทั่วโลก ในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ที่ปรากฏว่ามหาวิทยาลัยของไทยหลายแห่ง ได้รับการจัดอันดับในระดับโลก และถือเป็นดัชนีชี้วัดประเทศที่ช่วยให้เกิดการตัดสินใจการลงทุนจากต่างชาติ โดยกระทรวง อวจะเดินหน้าในการเตรียมยุทธศาสตร์ในการพลิกโฉมหรือยกระดับมหาวิทยาลัยตามความเชี่ยวชาญ โดยมีการแบ่งกลุ่มความถนัดและศักยภาพ เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยอย่างก้าวกระโดด และตอบโจทย์ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ บี ซี จี และกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ เช่นระบบโลจิสติกส์ ระบบราง ยานยนต์ไฟฟ้า หรือเทคโนโลยีในอนาคต เช่นเทคโนโลยีการคำนวณเชิงควอนตัม และเทคโนโลยีอวกาศเป็นต้น โดยการพลิกโฉมหรือยกระดับมหาวิทยาลัย เนื่องจากมหาวิทยาลัยของไทยจำนวนหนึ่ง มีพื้นฐานที่ดีในการทำงานที่ตอบโจทย์ของประเทศ รวมทั้งความยั่งยืนที่กำหนดโดยสหประชาชาติ ดังที่เห็นได้จากมีหลายมหาวิทยาลัยติดลำดับต้นๆของโลก ในหลายเป้าหมายจาก Time Higher Education Impact Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามในด้านความเป็นเลิศ มหาวิทยาลัยของไทยจำเป็นต้องทำการบ้านเพื่อยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้นอีก มหาวิทยาลัยของไทยหลายๆแห่งมีศักยภาพพื้นฐานในหลากหลายสาขาวิชา มีความแตกต่างกันตามมหาวิทยาลัย เช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งติดอันดับโลกในหลายสาขา เช่นวิศวกรรมปิโตรเลียมติดอันดับที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย รวมถึงการแพทย์หรือรัฐศาสตร์เป็นต้น มหาวิทยาลัยมหิดล มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะในสาขาด้านแพทย์ติดอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลก และวิทยาศาสตร์สุขภาพ เช่นเภสัชศาสตร์ เภสัชวิทยา กายวิภาคศาสตร์ และสรีรวิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีจุดเด่นทางด้านเกษตรและอาหาร ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ หกสิบสาม ของโลก ทางด้านเกษตรและป่าไม้ และมีเป้าหมายที่จะไปสู่อันดับที่ต่ำกว่า สี่สิบ ของโลกในอนาคต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีความเชี่ยวชาญทางด้านเกษตรและป่าไม้ เภสัชศาสตร์และเภสัชวิทยา และวัสดุศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีความเชี่ยวชาญทางด้านเกษตรและป่าไม้ เภสัชศาสตร์และเภสัชวิทยาเช่นเดียวกัน ส่วนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีความถนัดทางด้านเกษตรและป่าไม้ และการแพทย์เป็นต้น และมหาวิทยาลัยหรือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าทั้งสามแห่ง มีความจุดเด่นทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในหลากหลายสาขา